ไปแลกกันต่อสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตนะครับเตรียมปรับ1 ล้านบาทหลังพบว่ามีโรงแรมสถานประกอบการนะครับกว่า 2,000 แห่งเพิกเฉยไม่ส่งรายงานสิ่งแวดล้อมมันนะครับวันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะปัญหาน้ำเสียครับ โดยนายวัฒนพงศ์สุขไส้กับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีการประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่กำหนดมาตรการในการดูแลสิ่งแวดล้อมฉบับที่บังคับใช้อยู่ในขณะนี้นะครับปี 2560 ในการควบคุมดูแลอาคารต่างๆซึ่งจากฐานข้อมูลพบว่าในปี 2546 เป็นต้นมานะครับโครงการเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษที่ต้องจัดทำส่งรายงานมอนิเตอร์ประจำปีปีละ 1-2 ครั้งตามกำหนดเงื่อนไขการจัดทำบทวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือเราเรียกกันว่า EIA และการรายงานผลกระทบเบื้องต้นนะครับ IEE ไม่ต่ำกว่า 2,000 โครงการครับ
2,000 โครงการเลยใช่ไหมแต่ว่าจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้พี่เบาเกรียงสถานประกอบการที่จะส่งรายงานมอนิเตอร์ประจำปีเนี่ยมีสัดส่วนที่น้อยมากอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะจึงต้องออกมาขับเคลื่อนในเรื่องนี้เพราะว่าถ้าไม่ดำเนินการก็จะมีความผิดตามมาตรา157ท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยหลังจากนี้ค่ะก็จะดำเนินการอย่างจริงจังกับสถานประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการแจ้งเตือนไป2-3 ครั้งแต่ว่าสถานประกอบการก็ยังเพิกเฉยไม่ส่งรายงานมอนิเตอร์ EIA แล้วก็ IEE ประจำปีโดยครั้งล่าสุดค่ะแจ้งเตือนไปแรกวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาค่ะทางโรงแรมคอนโดมิเนียมโรงบ้านท่าเรือโครงการบ้านจัดสรรใหญ่ๆแล้วก็สถานประกอบการอื่นๆที่เข้าค่ายเนี่ยค่ะก็ต้องทำรายงาน EIA แล้วก็ IEE ก็สามารถไปดูได้ในระบบ EIA Smart Plus นะคะของสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมว่ามีโครงการไหนได้จัดส่งรายงานดังกล่าวแล้วมั้งโดยหลังจากนี้ค่ะก็จะรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆค่ะเช่นฝ่ายปกครองนะคะก็จะรับผิดชอบในส่วนของการต่อใบอนุญาตโรงแรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง19แห่งว่าโรงแรมไหนหรือว่าโครงการไหนค่ะที่ว่าไม่ได้ส่งรายงานมอนิเตอร์ประจำปีก็จะแจ้งเปรียบเทียบปรับไปยังสถานประกอบการนั้นๆมีโทษปรับไม่เกิน1 ล้านบาทค่ะ ไม่น้อยนะ
นะครับโอ้ถ้าปรับไม่แต่ 2,000 โครงการก็ 2,000 ล้านแล้วนะ
คะก็ทำเขาทำให้ต้องทุกปรับกันแล้วนะคะว่าจะได้ตั้งเข้ามาสักทีก็เหนื่อยนะคะก็ทำกันนะ
ครับ ครับ